คลิปนี้เราขอนำเสนอ อีกหนึ่งเมนูอร่อยแบบง่ายๆ มาฝากกันเช่นเคย นั่นก็คือ กุ้งคั่วพริกน้ำปลา ซึ่งต่อไปนี้เราจะมีวิธีการ มีวัตถุดิบอะไรกันบ้าง ก็รับชมไปในคลิปกันเลยครับ เริ่มจากนำเอาแป้งทอดกรอบมาลงไปในภาชนะ แล้วนำกุ้งที่ล้างทำความสะอาดแล้วลงไป แล้วก็ทำการคลุกเคล้า กุ้งกับแป้งทอดกรอบให้ทั่วถึง เมื่อคลุกเคล้ากันได้ที่แล้ว ก็นำเอาลงไปทอด ทอดให้กุ้งที่คลุกกับแป้งจนมีความกรอบ แล้วก็ตักไปพักไว้ จากนั้นเราจะเทน้ำมันที่ทอดออกให้หมด แล้วก็ใส่กระเทียมสับลงไป ผัดกระเทียมให้มีกลิ่นหอม เมื่อกระเทียมได้ที่แล้ว ใส่พริกสดลงไป คลุกเคล้าให้เข้ากันสักหน่อย แล้วก็ทำการปรุงรสด้วย ผงปรุงรส น้ำมันหอย ซอสปรุงรสน้ำปลา และน้ำตาลเล็กน้อย ผัดคลุกเคล้าให้ทุกอย่างเข้ากัน จากนั้นก็ใส่กุ้งที่ทอดไว้แล้วลงไป แล้วก็ผัดคลุกเคล้าให้เครื่องปรุง ได้กระจายทั่วถึงและทุกอย่างเข้ากัน ชิมรสชาติตามต้องการอีกที แล้วก็จะได้หน้าตาออกมาประมาณนี้ ก็เรียบร้อย พร้อมที่จะเสิร์ฟกันแล้ว นี่แหละเป็นเมนูง่ายๆ ตามวิธีการของเรา ที่มีความอร่อยกลมกล่อมอย่างลงตัว พร้อมที่จะรับประทานเพื่อหล่อเลี้ยงชีวิต อีกมื้อหนึ่งแล้วครับ